ฝึกแคนง่ายๆเพียงทำตามคลิปนี้เลยจ้า ก่อนที่เราจะเริ่มต้นฝึกแคนเรามาทำความรู้จักส่วนประกอบของแคนกันจ้า หนึ่ง เต้าแคน ลักษณะของเต้าก็จะมีนม เรียกว่านมเต้าแคนนะคะ แล้วก็จะมีรูเป่าข้างหน้า สอง จะเป็นกู่แคนหรือไม้ลูกแคน อันนี้จะเป็นแคนแปดจะมีแปดลูกฝั่งละแปดลูก สาม ก็จะเป็นเชือกมัดแคนบางช่างก็จะใช้เครือย่านางหรือเป็นหวายนะคะ แต่ว่าอันนี้ของอุ้มใช้เป็นเชือกในการมัด ตรงนี้เขาเรียกว่าไม้การแคนที่ใช้มัดระหว่างสองฝั่งของไม้กู่แคน การที่ทำให้เกิดเสียงจะมีลักษณะในการเป็นลิ้นของแคนซึ่งจะอยู่ในเต้านะคะ เป็นจุดกำเนิดของเสียงมีรูนับฝั่งขวามือก็จะมีเจ็ดรูนะคะ แล้วก็มีข้างหน้าใช้นิ้วหัวแม่มือเป็นรูที่แปดฝั่งละแปดรูนับนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นโชว์ให้ดูค่ะ การเกิดเสียงของแคนเราไม่กดหรือว่านับลูกแคนจะไม่ดังนะคะ เดี๋ยวจะลองเป่าให้ฟังค่ะ อันนี้ถ้าเราไม่กดหรือนับลูกแคนจะไม่ดัง ทีนี้ถ้าเรากดหรือนับลูกแคนจะเกิดเสียง และลักษณะพิเศษของแคนสามารถเป่าออกและดูดเข้าได้ สำหรับบทเรียนแรกในวันนี้ให้ทุกท่านจับแคนขึ้นมานะคะ โดยให้มือของเราเหมือนจะพนมมือแบบนี้นะคะ ให้จับถนัดที่สุด ฝั่งขวามือให้ใช้นิ้วกลาง โดยนับไปลูกที่สามนะคะ นิ้วกลางฝั่งขวามือ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือรูนับที่สามเหมือนกัน นิ้วกลางเหมือนกันนะคะ ให้เป่าออกยาวๆ ดูดเข้ายาวๆ ไปเรื่อยๆ พร้อมกันเลยจ้า หลังจากที่เราเป่าออกดูดเข้าได้แล้ว ลองมาฝึกเป็นจังหวะ โดยเป่าออกสองครั้ง ดูดเข้าสองครั้ง ให้นับจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป่าออกนับ หนึ่ง สอง ดูดเข้านับ สาม สี่ มาฝึกช้าๆไปพร้อมๆกันจ้า เห็นไหมคะการเป่าแคนไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่ทำตามคลิปนี้ แล้วเราจะเป่าแคนเป็นไปพร้อมๆกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดบทเรียนต่อไป แล้วอย่าลืมมาเรียนแคนกับอุ้มในทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงจ้า